25306 836นะฮะ
ถ้าไม่ทันจริงๆก็โทรไปที่ออฟฟิศนะครับ
ครับ
022451399
พวกปกติเก็บคนเท่าไหร่นะค่าฝัง
12,000ครับ
คราวนี้ฟรี
คราวนี้ฟรีฮะ
เป็นของขวัญแต่วันนี้ก็ช่วงทุกวันศุกร์นะฮะเราก็จะเชิญคุณธีรชัย
ถือว่า
นะฮะองค์วิเศษไพบูลย์คุณชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวครับ
ครับ มาเล่าเราฟังถึง Smarthome
ว่าคืออะไร
นะแต่ช่วยทวนให้แฟนๆฟังหน่อย
นะครับ
Smarthome คืออะไรฮะ
ครับ Smarthome ก็คือจริงๆแล้วเป็นการเอาเทคโนโลยี
ฮะ
นะครับที่ทันสมัยเนี่ยเข้ามาใช้
ครับ
อืม
กับบ้านสมัยใหม่ของเราจริงๆแล้วเนี่ยเป็นบ้านเรือนไทยหรือเป็นบ้านอะไรก็ได้แต่ว่า
อ่า อืม
ในแนวคิดที่เราทำเนี่ยเรามองว่าเอาการที่เอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้เนี่ยมันต้องเริ่มจาก4เรื่องหลักๆนะครับ
อ่า
อ๋อ
มันจะเริ่มแรกเนี่ยอาจจะเริ่มจากตัวเรื่องของคำว่า ราคาก่อนนะครับ
ราคาต้อง
ต้องโดนใจ
affordable
ใช่ใช่
ก่อนนะ
คือ
ต้องพอเพียง
สามารถที่จะคนไทยเนี่ยในยุคซับไพรม์สามารถซื้อได้
ใช่ครับ
นะ
ครับ
อันที่สองเนี่ยมันต้องพอไปใช้แล้วเนี่ยมันต้องสะดวกหน่อย
อ่า
นะครับใช้งานง่ายๆติดตั้งง่ายๆนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงอันหนึ่งเลยเนี่ยที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ตรงนี้เองเนี่ยมันต้องช่วยทำให้แบบว่าให้เหมาะกับการใช้งานของคนไทย
ครับ
นะครับ
คือต้องหนึ่งราคาพอเพียง นะฮะคือความอัจฉริยะ สองสะดวกสามปลอดภัย
ครับ
สี่ใช้งานง่าย
ใช้งานง่ายๆ
คือแฟนๆคิดว่าที่เราพูดเหล่านี้เป็นเรื่องของอนาคตจริงไม่ใช่นะมันรีโมทนะฮะ
ครับ
ตอนนี้รีโมทเป็นเรื่องปกติของทุกๆบ้านแล้ว
ถ้าไม่มีนี่ถือว่าไม่ทันสมัยแล้วนะครับ
แต่ว่าจริงๆมันกลายเป็นความจำเป็นแล้วนะ
ฮะ
เช่น ทีวีรีโมท
ครับ
ตอนนี้เริ่มมีพัดลมรีโมทแล้ว
อืมครับ
แล้วแนวคิดนี้จะเข้าไปประยุกต์ใช้กันในบ้านได้ไงฮะ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรามองว่าอย่างนี้ครับในการใช้งานนะครับเราจะมองว่าเป็นลักษณะของ บ้านนะครับ
นะ
เป็นลักษณะของบ้าน
อันนี้เดี๋ยวให้ดูไดอะแกรมนะฮะ
อ่า
ตัวอย่างการใช้งาน
ครับ
ในบ้านพอเพียงว่าไอตัวรีโมทตัวเนี้ย สามารถใช้งานในบ้านพอเพียงได้
ครับตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมองเป็นบ้านเรือนไทยชั้นเดียวนะครับ
ฮะ
ตรงที่ว่าเรามองว่าการประยุกต์ใช้งานตรงนี้เนี่ย
ครับ
อืม
เราอาจจะเลือกของ เอามาใช้ในการควบคุมการเปิดปิดไฟนะครับเริ่ม
ฮะ
อ่า
ตั้งแต่ตรงเฉลียงด้านหน้า
อืม
นะครับในส่วนห้องนอนห้องพักผ่อนนะครับแล้วก็ในส่วน
ฮะ
ครับ
ห้องน้ำทำไมถึงอยู่ดีๆบอกว่าเอ๊ะอาจจะมีคำถามว่าทำไมผมเอารีโมทไปเปิดไฟห้องน้ำ
ฮะ
นะครับตรงนี้เนี่ยเรามองถึงว่าการใช้งานเนี่ยเหมาะกับผู้สูงอายุด้วย
อ่า
ครับ
นะครับอย่างเช่นว่าผู้สูงอายุนอนตอนกลางคืนเนี่ย
อืม
อืม
สมมติท่านคุณตาคุณยายจะเข้าลุกเข้าห้องน้ำเนี่ยการเดินมืดๆนะครับในตอนกลางคืนเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับโอกาสที่จะหกล้มนะครับตรงนี้มี
อืม
นะครับทีนี้เนี่ยเราก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าการที่
ครับ
ตื่นมานะครับแล้วก็กดไฟเปิดรอไว้ก่อนอย่างน้อยเนี่ยท่านมองเห็นละมีไฟ
อืม อ๋อปกติห้องน้ำอยู่ตรงประตูห้องน้ำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่อยู่ด้านหน้านะฮะ
ไว้ถึงห้องน้ำเนี่ยจะไปเตะสุดแล้วเนี่ย
ครับ
ก็สามารถที่จะใช้รีโมทเนี่ย
เปิดไฟกดเปิดไฟได้เลย
นะ นี่ผมให้ดูตัวอย่างนะฮะ
ใช่ครับ
ตัวอย่างการใช้งานที่เหมาะทุกคน เนี่ยนะฮะ ซึ่งปกติเทคโนโลยีพวกนี้ใช้สำหรับบ้านซึ่งมีราคาค่อนข้างจะสูง
ใช่ครับใช่
นะฮะแต่ตอนนี้เราพยายามที่จะ เอาเทคโนโลยีพวกนี้กลับมารับใช้บ้านระดับชนที่ระดับกลาง นะซึ่ง
ราคาไม่สูง
เราต้องการความสุขสบายนะฮะ
ใช่ครับคือเดิมครับ
อย่างเช่นครับเชิญฮะ
เดิมทีเนี่ยคือถ้าพูดถึงพวกบ้านอัตโนมัติบ้านอัจฉริยะเนี่ย
ครับ
ควรจะเข้าใจว่ามันเป็นสินค้าที่ราคาสูงนะครับแต่สิ่งที่
ฮะ
อ่า
เรามองเนี่ยเรามองว่าเราอยากจะเพราะเนื่องจากเราเป็นโรงงานผลิตเองนะครับเนี่ยเราก็จะ
ฮะ
อืม
ผลิตสินค้าหรือทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยเพื่อให้ เหมาะกับการใช้งานของคนไทย
ครับ
นะครับแล้วก็บนราคาที่คนไทยใช้ได้บนแม้กระทั่งแม้อยู่ในสภาพภาวะเศรษฐกิจอย่างในปีหน้าก็ตามแต่
ครับ
นะครับก็คือบนราคาที่ไม่สูง
อืม แล้วผมชอบตรงที่ว่าผู้สูงอายุก็ไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากมายก็สามารถที่จะเปิดได้ง่ายๆใช่ไหมฮะ
ฮะฮะ
ใช่ครับใช่
ฮะ
อืม
ครับ
แล้ววันนี้ที่จะสาธิตให้ดูนี้เป็นอะไรฮะ
เป็น รีโมทครับเป็นชุดการใช้งานถ้ามาประยุกต์ใช้งานเข้ากับบ้านนะครับอย่างเช่นว่าการใช้รีโมทหนึ่งตัวเนี่ย
อืม ครับ
ครับ
ควบคุมไฟนะครับในบ้าน
ฮะ
ทั้งหมดนะครับอย่างเช่นว่าเรามีรีโมทหนึ่งตัวเนี่ยมีปุ่มอยู่4ปุ่ม
ครับ
นะครับเราก็สามารถที่จะ
ครับ
คุมไฟทั้งหมด4จุดอยู่ภายในบ้านเลยตั้งแต่ชั้นล่างจนถึงชั้นบน
อืม
นะครับตั้งแต่ลงจอดรถจนถึงห้องนอนนะครับนี่คือตัวอย่าง
ครับ
อืม
อันนี้นี่คือในกระดานนี่คืออะไรเนี่ย
ที่เห็นเนี่ยนะครับ
คือตัวบอร์ดที่สาธิตเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูนะครับ
อ่า
ครับ
อันนี้เนี่ยก็เป็นเราก็จะเปรียบเหมือนว่าในบ้านเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่เป็นโรงจอดรถนะครับอาจจะมีห้องทานอาหารนะครับ
ครับอ่า อ่า
ครับ
ห้องอ่านหนังสือแล้วก็ห้องนอนนะครับเราก็จะเอารีโมทตัวนี้เนี่ยนะครับที่มีอยู่4ปุ่มเนี่ยนะครับ1
อ่าฮะ
2 3 4เนี่ยเพื่อ
ครับ
อ่า
ใช้ในการควบคุมการเปิดปิดตัวอย่างเช่นสมมติว่าผมกด ปุ่มหนึ่งเพื่อเปิดไฟโรงรถ
อ๋อเปิดแล้วลงรถ
อ๋อ
ครับจอดรถเสร็จเรียบร้อยผมปิดไฟนะครับเหตุผล
ครับ
ครับ
ที่เราไปเปิดไฟโรงรถเพราะว่าเวลาเราขับรถกลับบ้านเนี่ยสวิตช์มันอยู่ในบ้านเหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะใช้ไฟเปิดไฟลงรถเนี่ยไม่มีทางได้เปิดเลยจนกว่าจะจอดรถเสร็จ
อืม จนกว่าจะลงจากรถ
อืม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กดตั้งแต่เราอยู่ในรถนี่แหละนะครับเพื่อเปิดโรงรถซะ
นะฮะ
ครับ
อ่า
นะครับจอดรถเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราอาจจะเปิดไฟในบ้านรอไว้ก่อน
อืม
นะครับ
อ๋อ
เราก็ปิดไฟ
ครับ
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะมีจุดอื่นเช่นห้องอ่านหนังสือนะครับแล้วก็
อ่า
ครับ
ห้องนอนนะครับที่เราจะใช้ตรงนี้ในการควบคุมนะครับเหตุผลที่บอกว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไปคุมในส่วนที่เป็นห้องนอนนะครับก็ยกตัวอย่างคล้ายๆเมื่อสักครู่ว่าเราก็มองว่าการทำบ้านพวกนี้ คนไทยมีสมาชิกในบ้านเยอะ
อืม
มีหลายเพศหลายวัยนะครับผม
อืม
อืม
จะเน้นว่าจริงๆแล้วผมจะเน้นเรื่องของการที่เพื่อความปลอดภัยของผู้สูงอายุของผู้ใหญ่ด้วย
อืม
นะครับอย่างเช่นในกรณีที่เราจะไปนอนเนี่ยนะครับจะนอนแล้วเนี่ย
อืม
ตะกี้อาจารย์เชี่ยวได้เรียนไว้ว่าสวิตช์มันจะอยู่ไกลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ครับ
การที่ปิดสวิตช์แล้วเดินกลับมาที่เตียงเนี่ยมันก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันเพราะมีระยะทางในการเดินอันแรกอันที่สองคือมืดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มอง
อืม อืม อืม
อืม
ว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุเนี่ย
อืม
มาจัดแจงนอนให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ใช้รีโมทเนี่ยในการปิด
อืมโอ้เยี่ยมมาก
ก็จะทำให้สะดวกขึ้นเยอะนะครับ
อืม
ก็อย่างนี้อย่างห้องนอนเนี่ยอย่างผมเป็นคนนอนดึกใช่ไหม
ครับ
แล้วพอดึกๆมันนอนไม่ค่อยหลับไง
ครับ
ก็ต้อง
ต้อง
แปะกล้วยสักถ้วย
ต้อง
ก็เลยต้องขับ
ลองท้องก่อน
ก็เอาเปิดไฟห้องนอน
ครับ
ใช่ไหมฮะเสร็จปุ๊บก็